คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะวันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะแนวทางจากพี่ชมคนสังขะนะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ วิ่งก็เข้านะคะวิ่งบนก็เข้าหกนะคะแล้วก็ สองตัวก็เข้านะคะเข้าหกหนึ่งเต็มๆนะคะท่านผู้ชม ก็ถือว่าแม่นมากนะคะท่านผู้ชมสูตรนี้นะคะ ก็เข้าตัวที่คุณพี่ขีดเส้นใต้ให้นะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็จะเน้นให้ เน้นสุดจะมีสามเก้าและก็หกเก้านะคะแล้วก็ ตัวรองก็หก หกหนึ่ง หกห้า หกแปดนะคะตัวที่ขีดเส้นใต้ที่เน้นนะคะท่านผู้ชมก็เข้าหกหนึ่ง สองตัวบนนะคะก็แม่นมากนะคะวันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดก็จะโทรหาคุณพี่เจ้าของสูตรนะคะตามแอดมาเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่ชม
ครับครับ
ค่ะแอดละอองเองนะคะพี่
อ๋อครับผมครับ
จะว่างไหมคะพี่ตอนนี้
<laughs> อ่า ช่วงนี้ผมออกมาทำงานอยู่ครับเดี๋ยวพอออกพอบอกได้อยู่ครับ
อ๋อค่ะพี่
ได้อยู่ได้อยู่ครับเดี๋ยวเอ่อ
อะไรเนาะพี่เกี่ยวข้าวบอก
<laughs> ผม ผมหน่วยรับจ้าง อ่าขับรถเกรดครับคือรับจ้างทั่วไปครับรถเกรดครับ
อ๋อจ้าจ้า เป็นยังไงงวดที่ผ่านมาโชคดีไหมคะพี่
<laughs> ได้ไม่มากซื้อตามงบครับได้สะไอประมาณห้าสิบกว่าบาทครับก็ซื้อ ไม่มากเนาะ
โอ้ก็ยังดี
ก็ไม่มีงบไม่มีอะไรซื้อธรรมดา
ค่ะก็ยังดีก็ได้เยอะกว่าแอดค่ะแอดถูกนิดหน่อยติดลบเยอะแยะ
เออครับผม
<laughs> จ้างวดนี้เอาใหม่ค่ะพี่ ตัว
ครับผมครับ
ค่ะตัวเลขพี่ก็เข้าหกหนึ่งนะคะพี่
ครับครับครับ
ค่ะวิ่งก็เข้าหกเนาะ
ครับครับ
ค่ะวันนี้ก็จะขอตามต่อเหมือนเดิมค่ะพี่แอดพร้อมแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาเอาเตรียมยังครับเนี่ย
เตรียมแล้วค่ะ เตรียมที่จะจดแล้วค่ะ
อ๋อครับผมงวดนี้มันเด่นสามตัวนะพอดีผมก็เลือกเอา ผมก็เลือกเอาสองตัวครับ ก็เอาศูนย์กับเก้าครับผมบนล่างครับผม
อ๋อ อ๋อ งวดนี้วิ่งบนศูนย์กับเก้าเนาะ ค่ะ
ครับผมครับครับ
ค่ะ ได้แล้วค่ะ จับคู่ค่ะ
จับคู่ก็เดี๋ยวเขียนมันชุดก่อนก่อนเนาะเดี๋ยวก็ค่อยวงเอาเนาะ
ค่ะ ค่ะพี่
ครับก็ศูนย์สองศูนย์สี่
ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์หก
ศูนย์ห้า ศูนย์หกค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
หนึ่งหกแล้วก็สามหก
หนึ่งหก แล้วก็สามหก
อ่าเจ็ดเจ็ดหกเก้าหก
เจ็ดหก แล้วก็เก้าหกค่ะ
อ่าครับผมแล้วเอาตัวรองก่อนครับ
ค่ะ ตัวรองค่ะ
หนึ่งแปดสามแปด
หนึ่งแปด สามแปด
เจ็ดแปดเก้าแปด
ค่ะ เจ็ดแปด เก้าแปดค่ะ
เก้าสองเก้าสี่เก้าห้า
เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้าค่ะ
ครับผม เอาแล้ว
อ๋อ
พี่อองวงเอาตัวเด่นเลยครับก็
ค่ะ
มีศูนย์สอง ศูนย์ห้าศูนย์หก
เน้นศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หกค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สามหก
สามหกค่ะ
เจ็ดหกเก้าหกครับผม
เจ็ดหก
ตัวเด่น
อ๋อ เก้าหก
ก็ เจ็ด
ค่ะ
อ่าทางฝั่งรองฝั่งรองก็ เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เก้าแปด เก้าสองเก้าสี่
เก้าสี่ ค่ะพี่
ครับผมให้เน้นสุดๆก็คือ อ่า ศูนย์ห้า
เน้นสุดๆเลยเนาะวงกลมเลย อันเน้นสุดๆ
ครับศูนย์ห้าแล้วก็ อ่า สามหก
ศูนย์ห้ากับสามหก
เจ็ดหก เก้าหก
อืม
เท่านั้นเลยครับผม
ค่ะ อ๋อเน้นสุดๆสี่ชุดเนาะพี่เนาะ
ครับผมแล้วฟังฟังร้องถ้าถ้าเน้นก็ มีมีเจ็ดแปด
ค่ะ
เก้าแปด เก้าสองเก้าสี่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
พี่ออมขีดขีดไว้เลยครับ
ขีดขีดแล้วค่ะพี่
ครับครับนั่นแหละ สุดๆก็มีมีสี่ตัวครับมีศูนย์ห้า สามหก เจ็ดหกเก้าหกครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอด
พี่อองวงเล็บไปเลย
ค่ะ ค่ะคุณพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี ฟังอีกรอบก่อนนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะแล้ววิ่งบนเน้นตัวไหนคะพี่วิ่งศูนย์กับเก้าเน้นตัวไหนคะ
เอ่อวิ่งบนผมว่าผม รักศูนย์มากกว่าครับผม
อ๋อก็เน้นศูนย์เนาะพี่เนาะ
ครับผมครับ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวแอดจะเขียนว่าเน้นก่อนค่ะ ค่ะก็วิ่งบนล่าง
ศูนย์ห้าสวยมาก
ค่ะพี่
เลยครับศูนย์ห้า
จ้า เดี๋ยวแอดจะทวนก่อนนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะ วิ่งบนล่างมีศูนย์กับเก้านะคะ แล้วก็จับคู่มีศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์
ครับผม
หนึ่งหกหกหนึ่งสามหกหกสามเจ็ดหกหกเจ็ดแล้วก็เก้าหกหกเก้านะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ตัวรองจะมีหนึ่งแปดแปดหนึ่งสามแปดแปดสามเจ็ดแปดแปดเจ็ด เก้าแปดแปดเก้าเก้าสองสองเก้าเก้าสี่สี่เก้าแล้วก็เก้าห้าห้าเก้านะคะ
ครับผมครับ
ค่ะตัวที่เน้นที่สุดของเลขวิ่งบนล่างคือเน้นศูนย์ตัวเดียวเนาะพี่เนาะ
ครับผมครับ
ค่ะจับคู่นะคะตัวที่เน้นสุดๆคือศูนย์ห้า สามหก
ครับผม
ค่ะแล้วก็เจ็ดหกแล้วก็เก้าหกนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะตัวรองก็จะมีเจ็ดแปดเก้าแปดเก้าสองเก้าสี่นะคะ
ครับผมครับครับ
ค่ะครบถ้วนเนาะพี่เนาะ
ครับผมผมผมว่างวดนี้มันน่าจะเข้าอีก
แต่ไม่รู้ตัวไหนเนาะพี่เนาะอ๋อจ้ะ
แต่ไม่รู้ตัวไหนไม่รู้ผมถูกหรือเปล่า
งวดนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมไหมคะพี่
ครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละมันก็มันไม่เคยทำให้ผิดหวังเนาะสูตรนี้ครับผม
ค่ะ จ้าเพราะว่าวิ่งก็
แต่มันเยอะหน่อยแต่มันก็เข้าทุกงวดก็ให้ เอฟ ซี เขาเลือกเอาเนาะครับเนาะ
จะให้ เอฟ ซี เลือกเอาว่าจะชอบตัวไหนไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวเนาะพี่เนาะ
ครับนั่นแหละแต่ยังไงมันก็เข้านะครับยังไงก็เข้า
ค่ะ โอ้โหเบอร์
ถ้าในใจนะผมว่ามันมันอยู่ในนี้แหละ
ค่ะ จ้าก็เข้าเลขเลขท้ายสองตัวเบอร์โทรศัพท์ของพี่หกหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับผมครับครับ
เก้าสาม หกสี่เจ็ดห้าสามหกหนึ่งนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะก็เผื่อว่ามี เอฟ ซี อยากจะโทรหาค่ะก็ติดต่อได้เลยเนาะพี่
ครับครับ
จ้า
แต่เก้าผมเก้าผมว่าน่าจะไปล่างนะเก้านะถ้าดูผมดูเชิงไปนะน่าจะไปล่าง
อ๋อ อ๋อ
เก้า
ถ้าหลักหลักเก้าน่าจะมาล่างเนาะ
ครับผมนั่นแหละ
อ๋อหลักศูนย์น่าจะมาบนใช่ไหมคะ
ครับผมครับครับ
อ๋อค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะถ้าชอบก็ตามคุณพี่ได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะเนาะพี่เนาะ เพราะว่า
ครับผมก็ธรรมดาเนาะของกัน
ค่ะ เพราะว่าจะคุณพี่ก็แบ่งปันแนวทางให้
เสียงโชคครับผม
เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแล้วเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ อยากจะให้คุณพี่อวยพรให้ เอฟ ซี ด้วยค่ะจะได้โชคดีไปด้วยกันอีกค่ะงวดนี้
ครับขอ ขอ ช่องของ ละออง channel
ค่ะ
ขอรวยรวยปังๆครับให้ให้คนดูเยอะๆครับผมให้รวยทุกคนครับ
ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะพี่
ครับสาธุครับผม
ค่ะแอดก็ขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมนะคะ
ครับผมครับครับ
ค่ะขอบคุณพี่มากค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้า